สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับแนวทางลาวพัฒนาในคลิปนี้ครับผมครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินเด้อครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อชนินครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนิน นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับเมื่อว่างหันเลขเพิ่นกับ ตัวเด่นกับมาครับพี่น้องเนาะตัวประกบกับมาตัวประกบกอดข้อกันอีกแล้วครับผม ว่าหันเข่าที่หาเก้ากอดข้อกัน ครับ งวด ยี่สิบเอ็ดนี่ได้ตัวเดิมครับผมหนึ่งสามห้าเก้าก็ กอดข้อกันหนึ่งเก้าอีกครับพี่น้อง ก็มาเลขติดบนล่างหนึ่งกับเก้าครับ เอาในคลิปนี้พอมีพิเศษให้เด้อครับผมเป็นเลขชุดสามตัวครับไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนินลาวพัฒนากันเลยครับ พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ วันนี้ทำงานหรือว่าอยู่บ้านครับพ่อ
อ๋อวันนี้อยู่บ้านครับวันหยุดครับ
อ๋อหยุดทุกวันอาทิตย์เลยครับผม
ก็ ไม่ไม่ใช่ทุกวันอาทิตย์หรอกครับถ้าเรา มันสิบห้าวันนะครับมันได้หยุดวันหนึ่งนะครับ
อ๋อทำสิบห้าหยุดหนึ่ง ครับ
ครับพอพอเข้ากลางคืน พอเราออกมามันก็เปลี่ยนมาเป็นกลางวันนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วพ่อ เคยเคยทำงานเข้ากะอยู่ก็คือเราออกดึกวันนั้นต่อไปเราจะไปเข้าดึกก็คือเหมือนกับว่าเป็นวันหยุดไปเลย
ครับครับ
ที่ที่ออกเช้าวันนั้นครับผม
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
ครับ
เท่าเท่ากับว่าสิบห้าวันก็ได้หยุดวันหนึ่งนะครับ
ครับ พ่องวดที่แล้ว ก็มานะพ่อนะแต่ว่าตัวประกบก็กอดคอกันมาอีกแล้ว ครับ หนึ่งสามห้าเก้า
ครับ ที่ที่แรกผมคิดว่าผมจะเอาไอ้ไอ้ไอ้ตัวเด่นไอ้เก้ากับหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับผมผมว่าจะเอาเป็นเด่นเก้ากับหนึ่งมาจับกับไอ้ตัวประกบนะครับ
โอ้งั้นเข้าเลยครับผม
ที่ ครับทีนี้ผมก็เลยเลยเลยไม่ได้เอา โอ้ผมคิดว่ามันก็มันก็น่าจะไม่รอด
ครับ
<laughs> โอ้มันก็ยังอุตส่าห์รอดได้นะครับ
ถ้ามีศูนย์อีกตัวมันก็เข้าเลยนะพ่อ มันมันมันคือมันเฉียดไปเฉียดไปเฉียดมาอยู่
ครับ
เฉียดอยู่แต้ม
เพราะว่าไอ้เด่น ครับเพราะว่าไอ้เด่นบน ไอ้หนึ่งกับเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเก้าเนี่ยมันมันส่วนมากมันจะมามาบนนะครับ
ครับ
ครับผมผมก็เลยจับเป็น ผมคิดไปคิดมาผมก็เลยเลยเลยเอาซ้อมดูก่อนแล้วผมก็เอาสูตรเก่ามาจับ
ครับหกกับเจ็ดครับผม
ครับใช่ครับ แล้วก็เอาสูตรใหม่ไปไปจับ แต่ว่าไอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไม่ได้จับ
ครับ
<laughs> สงสัยจะกลัวถูกนะครับ
เสียดาย วันนี้ไม่น่าพลาดแล้วครับรู้ดักทางแล้ววันนี้ ครับ
ครับทีนี้งวดนี้ผมก็จะเอาไอ้ไอเด่นใหม่นะครับไอเด่นสูตรใหม่สองตัวนะครับมามาเป็นตัวจับ
ครับผม
แล้วก็ครับสูตรเก่านี่ผมก็จะจะมาเอาไว้เปรียบเทียบนะครับ
ครับ
ครับ ส่วน เอาเป็นสูตรใหม่ก่อนนะครับ
ครับผม
ไอเด่นสองตัวนะครับมัน
ครับ
งวดนี้มันได้หกกับแปดนะครับ
หกกับแปด
ครับส่วน ส่วนสูตรเก่านี้ได้เจ็ดกับแปดนะครับ
ครับผม
ครับตัวประกบก็ ศูนย์สองหกแปด
ศูนย์สองหกแปด
ครับเท่ากับว่างวดนี้มันชนกันที่แปดนะครับ
แปดครับผม
ครับชนกันสามสูตรเลยนะครับแปด
ครับผม
ครับมันก็จะเด่นไปที่เลขแปดนะครับ
เด่นไปที่แปด
ครับผม ครับผมก็จะจับ หกศูนย์หกสอง
หกศูนย์หกสอง
หกหกหกแปด
หกหกหกแปด
แปดศูนย์แปดสอง
แปดศูนย์แปดสอง
แปดหกแปดแปด
แปดหกแปดแปด ครับ
ครับใช่ครับ แล้วก็มันผมผมจะมีเลขติดบนนะครับ
ครับผม
มันครับมันจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ เพราะเพราะว่าย้อนหลังไป ทั้งหมดห้าห้าสิบสามงวดที่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ
ครับ
ห้าสิบสามงวดไอไอสูตรติดบนเนี่ย
บนอย่างเดียวครับ
ครับบนอย่างเดียวเลยครับ มันจะผิดอยู่แปดงวดนะครับ
ครับผม
คือมันจะไปไปได้ทุกหลักนะครับร้อยสิบหน่วยนะครับ
ครับ
ครับถ้าถ้ามันมาหลักร้อยมันมันก็จะไปเข้าเป็นเลขล่างนะครับ
ครับผม
ครับถ้ามันมาสิบหน่วยมันก็คือเลขบนแต่ถ้า เอ่อแต่แต่ถ้ามันมาหลักร้อยเท่ากับว่าไอ้ชุดสามตัวมันมันก็ยังเข้าบนนะครับ
ครับ
ครับผมผมจึงคิด ลอง ลองให้ชุดสามตัวดูนะครับไอ้ตรงโต๊ะที่ผมเคยให้นะครับ
ครับผม ก็คือ
ครับ
เลขชุดสามตัวตรงโต๊ะเดี๋ยวเก้ามาเชียร์จะขึ้นไว้ให้พร้อมด้วยกันเด้อครับผมนี่ ครับ
ครับเพราะว่า
เน้นไปที่หลักแปลกนะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับเน้นไปที่หลักแปดนะครับ
ครับ
ครับไอ้สามตัวตรงโต๊ะเนี่ยมัน ผมก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ
ครับ
ครับเพราะว่างวดที่แล้วมัน มันเก้ากับหนึ่งมันก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับงวดนี้มันก็เด่นเด่นที่หกกับแปดผมก็เน้นไปที่เลขแปดนะครับ
ครับ
ครับทีนี้ เอ่อเลขติดบน สองสามสี่ห้านะครับ
สองสามสี่ห้า
ครับมันจะชนกันอยู่ที่เลขสองนะครับ
ครับ
ที่ที่ที่หกสองกับแปดสองนะครับเก้ามาเชียร์
ครับผม
ครับผมก็จะเน้นไปตัวเดียวเลยครับแปดสองนะครับ
แปดสองตัวเดียว
ครับแล้วไอ้แปดศูนย์แปดหกแปดแปดนี่ก็เป็นตัวกันนะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่ามันชนกันที่เลขสองนะครับ ก็ไปตามสูตรนะครับ
ครับแปดสองตัวเดียวครับผม แล้วก็ชุดสามตัวครับ เน้นไปที่หลักแปดด้วยครับพี่น้อง ลองเบิ่ง เพราะว่า ถ้ามันเป็นไปตามสูตรก็คือ แตกแน่นอนนะพ่อเนาะสามตัวตรงโต๊ะนี่ ครับ
ครับใช่ครับถ้าถ้าแปดมานะครับถ้าไม่เบิ้ลไม่หามนะครับ
ครับผม ครับ
ครับไม่เบิ้ลไม่หามนี่ก็ ถูกแน่นอนนะครับ
ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องหลักแปดติดไว้น้ำจักน้อยก็ได้ครับผม เล่นพ่อได้ มวนมวนครับผมพ่อได้คาไข่คาบะทู่ก็ได้ ติดแปดครับ เอานี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับเลขของพ่อชนิน แล้ว
ครับ
พ่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่มีนะครับ
ครับผมโอเคครับ
เพราะว่าบางบางบางทีบางทีคิดเยอะนะครับงวดที่แล้วนี่ผมคิดเยอะไปหน่อยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็พลาดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
ครับ
ปกติปกติผมเขียนไว้แล้วครับเลขไอไอไอชุดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ทีนี้ <laughs> ทบทวนไปทบทวนมามันกลับมันกลับกลายเป็นหายไปเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
เอา
ก็ไม่อยากจะให้ เอฟ ซี คิดเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นเห็นเลขเยอะ ก็มันก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าอย่างอย่างอย่างชุดเลขแปดสามตัวตรงต้นนะครับถ้าเราไม่ชอบเลขไหนเราตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับเราลอง ลองเลือกไว้สักสิบชุดนะครับ
ครับผม
ครับลองลองลองดูนะครับเพราะว่าถ้าแปดมายังไงก็ถูกแน่นอนครับ
ครับ ถ้าแปดมายังไงก็ถูกครับพี่น้องลองเบิ้งครับ หาวเก่ามาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อชนินเท่านี้เด้อครับผม
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนาพ่อชนินงวดนี้มีสามตัวพร้อมครับพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นให้ครับ เด่นบนล่างครับพี่น้องเนาะหกกับแปดเน้นแปดด้วยครับผมครับสามสูตรชนกันที่แปดครับประกบศูนย์ สอง หก แปดครับ ได้แปดคู่ชุดเต็มครับพี่น้องเนาะหกศูนย์ หกสอง หกหก หกแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก แปดแปด เม็ดเดียวแปดสองครับ แล้วก็เลขติดบนล่างครับผมเจ็ดกับแปดครับ แล้วก็มีเลขติดบนอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องคือสอง สาม สี่ ห้าครับพ่อเน้นไปที่สองครับเอาสรุปว่าเลขของพ่อเด่นที่แปดเด้อครับผมแล้วก็ชุดสามตัวโต๊ดตรงพี่น้อง เอฟ ซี ก็เบิ้งที่หลักแปดกับพ่อครับพี่น้องเนาะ หลักแปดกับหลักหกนี่แหละครับผมที่ว่าพ่อเน้นไปที่แปดครับท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ ยี่สิบสี่มิถุนายนหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ